สวัสดีครับธนภัทรเจริญฟาร์มบาลกรานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 นะครับมื้อนี้ทดสอบระบบโดยการนำขี้งัวเนาะฝุ่นนะครับฝุ่นขี้งัวนะครับมื้อนี้ได้มา3กระสอบนะครับหลังจากที่มื้อวานใส่ฝุ่นขี้ไก่แล้ว โอ้ฝุ่นขี้หมูนะครับ ฝุ่นขี้หมูไป8กระสอบมื้อนี้ใส่ ให้มาได้3กระสอบนะครับฝุ่นกระสอบหนึ่ง สีร้องออกมาใส่เบิ่งนะครับนี่ ผมมื้อวานที่ผมพูดเบาไปว่านั่นผู้ใด หมายถึงว่ามีขี้งัวขายขี้งัวไปซื้อขี้หมูนะบ่ต้องขายนะครับเอาขี้งัวของเจ้าของนี่แหละครับค่อยๆเฮ็ดเอาเพราะว่าผมเบิ่งแล้วมันแพงอยู่ มันแพงอยู่ย้อนอีหยังสิครับเมื่อวานนี่ที่ผมลองใส่เบิ่งเนาะ5กระสอบ5กระสอบ100จังซี่100มันก็ได้เวิ้งได้เวิ้ง ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะคันเฮามีขี้งัวเองของเฮา เฮาก็ เขาเอิ้นอิหยังล่ะเฮาก็ สิใส่ได้ หลายกว่านั้นเนาะสำหรับขี้งัวของเฮาเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดสมมุติว่าขายขี้งัว3สอบได้100ไปซื้อขี้หมู5สอบได้100จั่งซั้นก็เป็นการค้ากำไรได้อยู่เนาะครับนี่ของผมเดี๋ยวผมย่างไปให้เบิ่งเนาะครับมื้อวานนี่ ใส่หม่องนี้ไป5กระสอบเนาะครับ เหลืออยู่นะครับเหลืออยู่ เหลือขี้หมูอยู่2กระสอบนะครับอยู่ในกระท่อมผมนะครับพุ่นอยู่ในกระท่อมแล้ว2กระสอบผมเดี๋ยวมาใส่มื้อนี้นะเนี่ยห้อยผมย้ายไปผมย้ายห้างอยู่นะครับใน5กระสอบมันพื้นที่แค่ตรงนี้นะครับตัดมาตรงนี้มันก็พอใส่อยู่นะครับ5กระสอบ100เนี่ย10กระสอบ200เนี่ยมันก็พอใส่อยู่แต่ว่าคันเรามองถึงความคุ้มค่าเนาะเงิน200เฮาไปซื้อปุ๋ยยูเรียสอบละ800จังซี่มาหว่านมันก็สิได้ทั่วกว่านี้นะครับ800กับ200เนาะมันก็ คุณค่าทางใจเนาะ คันเฮามีขี้งัวของเฮาผมก็เลยว่าแนะนำให้ใส่ขี้งัวของเฮาดีกว่านะครับเนี่ย ผมจะเอามาใส่มื้อนี้ทั้งหมด5กระสอบเนาะครับ5กระสอบมีทั้งขี้วัวและก็ขี้หมู2กระสอบที่เหลือนะครับแล้วสิบ่ซื้ออีกแล้วนะครับสิบ่ซื้ออีกแล้วสิเอาขี้งัวของเฮานะครับแต่ว่าในอนาคตอาจสิเฮ็ดเป็นก้อนปั้นเม็ดหรือว่าใดก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องซื้ออุปกรณ์มันหลายขั้นตอนนำบ่คือเฮากรอกมาใส่จังซี่แต่ว่า เฮ็ดเป็นเม็ดน่ะมันตอนใช้มันสบายนะครับตอนใช้มันสบาย ตอนที่เขาเอามาใส่เนี่ยมันสบายนะครับมันหวานแบบมันเป็นเม็ดเนาะเขาเอามา ห้อยใส่แขนมือแล้วก็คุถังสีหรือว่าหยังเขามาหว่านเสียมันมีความสบายใจนะครับรู้สึกแบบคุณค่าทางจิตใจนะครับมันบ่คือจังเนี่ย จังเขาเอาฝุ่นเอาใส่เป็นกระสอบเป็นขี้ฝุ่นมาว่าท่านอัดเม็ดเสียมันเป็นแบบเฮาปกติเฮาก็ใส่จังซี่แหละแต่เฮาความรู้สึกเฮาบ่ค่อยเห็นผลไหมครับแต่แต่น้อยเท่าใหญ่คันว่าเอาขี้ฝุ่นเอาขี้งัวไปใส่หน้าก็เอาแต่จังซี่แหละครับเนี่ยเอาไปแบบเอาไปเทยายไว้กองไว้จังซี่เนาะครับมันยายบ่ได้เนาะมันก็เลยแบบมีคุณค่าทางจิตใจบ่อันนี้ปานใดเดี๋ยวในอนาคตผมอาจสิซื้อเครื่องอัดเม็ดนะครับอัดเม็ดอาจสิมาเฮ็ด อัดได้มื้อละ เขาเอิ้นอิหยังล่ะเพราะว่าอัดแล้วมันต้องตากนะครับอัดได้มื้อละกะคุถังสีเนาะครับ20 20 กิโลบ่เกินนั้นก็ได้เนาะครับเพื่อเฮาเฮ็ดเวลาว่างนะครับเนี่ยแต่ว่ามันก็สิลงทุนเกี่ยวกับ มันสิมองไปเรื่องค่าอิหยังก็เขามีค่าใช้จ่ายคือค่าเครื่องสองค่า น้ำมันคันเฮาใช้เครื่องยนต์นี่คือน้ำมันกับค่าคันเฮาใช้เครื่องนี่คือค่าไฟเนาะครับ ผมก็เลยกำลังชั่งใจอยู่แต่ว่าผมก็มองเบิ่งไปแล้วว่าคันเฮาได้เป็นเม็ดน่ะเฮามีคุณค่าทางจิตใจในการหว่านนี่สิหลายกว่าแต่ว่า เว้าพื้นว่าเปลืองค่าไฟในการเฮ็ดเม็ดนี่เปลืองแน่นอนนะครับก็เลยสิมองว่าคัน บ่ให้เปลืองก็คือต้องเฮ็ดเป็นเม็ดใหญ่นะครับบ่ต้องเฮ็ดเม็ดน้อยนะครับเฮ็ดเม็ดใหญ่นะครับทำเม็ดใหญ่มันจะได้เร็วนะครับมันจะได้เร็วเราเน้นปริมาณนะครับ อันนี้คือโครงการในอนาคตครับที่เขาวางแผนไว้เพื่อที่สิพัฒนาในเรื่องของปุ๋ยเขาเนาะเพราะว่าเขามีขี้งัวหลายอยู่แล้ว แล้วบัดที่นี่เป็นหยังคือกระสอบขี้งัวเป็นหยังคือใส่หน่อยก็กระสอบขี้หมูเนาะโอ้หนักคักครับเนี่ย ส่ำนี้ก็สิยกบ่ขึ้นแล้วครับนี่สิได้ส่ำนี้แหละครับมื้อละ ให้ไว้ยามมื้อแลง3สอบ2สอบ3สอบยามมื้อเช้าจังซี่ก็เช้าๆ6โมงกว่าๆก็จะมายายไว้ตัดไปนำยายไปนำเนาะครับมื้อละ5สอบก็น่าสิพอนะครับหมายถึงว่ามื้อนี้เป็นหยังคือเอาขี้หมูขี้งัวมาแค่3สอบเพราะว่ามันมีขี้หมูอีกแล้ว2สอบให้มันเป็น5สอบนะครับพื้นที่ที่เราตัดไปเมื่อวานเนี้ยมันก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ประมาณ5สอบนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลงไปใส่ข้างล่างกันครับ ครับหลังจากที่ปล่อยวัวออกมานะครับ ปล่อยวัวเสร็จหลังจากที่เราใส่ฝุ่นเสร็จนะครับปล่อยงัวออกมานะครับ วันนี้เป็นหญ้าในวันแรกนะครับที่ เราใช้รถตัดนะครับเป็น ในมือแรกที่เขาใส่รถตัด แล้วมันสิตัดได้จำดินนะครับจะตัดได้ชิดดินมากเลยที่ผมวัดตอนนั้นคือประมาณ1เซนนะครับ1เซนจากพื้นดิน1ถึง 1.3 เซนนะครับแต่ว่าหน้างานจริงมันก็จะอยู่ที่ประมาณ1เซนถึง2เซนนะครับเพราะว่ามันพื้นดินมันบ่เรียบมันก็จะกระตุกกระตุกขึ้นมาจังซี่นะครับ ประเด็นอยู่คือว่ามันสิ ตัดได้จำเงาเลยชิดดินมากเลยแล้วก็มันจะเป็นแบบเงามันสีดำนะครับเนี่ย หลังจากที่ไปใช้ฝุ่นมา5สอบเรียบร้อยนะครับ5สอบพอดีเลยนะครับพอดีสำหรับพื้นที่เลย สำหรับ พื้นที่เลยนะครับ5สอบ เนี่ยเงามันจะเป็นดำๆนะครับ วัว ดูแล้ววัวก็จะเป็นแบบ กินแบบบ่ค่อยดีนะครับแต่ว่าสิต้องสังเกตเบิ่งนะครับงัวมันสิ แล้วก็เมื่อวานตัดเยอะมาก งัวมันสิซิดนะครับเคินมันซิดเนาะ คาบซิดคาบซิด คือจะสอยกินเฉพาะปลายนะครับไม่เหมือนกับมาหญ้ามันจะเหมือนไม่เหมือนกับแต่ก่อนนะนี่ หญ้ามันสินี่เงามันสีดำๆนะครับนี่เงามันนี่พอมันชิดดินครับนี่ แต่เบิ่งสถานการณ์งัวก่อนนะครับว่ามันสิกินยังไง วัวมันแล้วแต่ตัวนะครับบางตัวก็เล็มกินจัดกินใต้ยอดนะครับเนี่ยหล่นแล้วนะครับเนี่ย เอามา 100% กินได้สัก 80% ก็โอเคแล้วนะครับถ้าว่ากินได้ 70% นี่ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ นะวัวคายแล้วนะครับมาสังเกตเห็นนะงัวคายนะครับงัวคาย เพราะว่าน่าจะเป็นทีตัดชิดดินเกินไปเพราะว่าปกติพี่ชายจะใช้เครื่องสะพายตัดนะครับ ผมตอนนี้ผมเอาเครื่องไอ้เนี่ยก็เครื่อง เดินตามตัดนะครับเนี่ย ก็สังเกตดูได้ว่าวัวจะกินเฉพาะยอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราต้องตัดเคลียร์แปลงออก ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการ จัดการบริหารแปลงหญ้าไม่ได้นะครับ เนยจะบริหารจัดการแปลงหญ้าบ่ได้ก็เลยเป็น ได้ตัดหญ้า มันแช่น้ำโดนเนาะแต่ว่าถ้าเอาเครื่องตัดจะมันเราเฮาสิบ่เอาเงามันก็ได้เนาะแต่ว่า เครื่องสะพายเนาะแต่ว่าบัดที่นี่ตอนนี้มันเอาเครื่องไอ้ เฮาเอาเครื่อง เดินตามตัดมันก็เลยตัดเงามันนะครับ พอตัดเงามันก็เลยเป็นแบบ ชิดดินโพดแล้วก็ดำนะครับงัวมันก็เลยเลือกกินนะครับเนี่ยกัดซิดนะครับคือกัดซิด เพราะว่าปกติก็จะไอ้นั่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับมันจะกัดซิดอยู่แล้ว เป็นปกตินะครับเนี่ย แล้วก็เด็กแถวบ้านก็จุดประทัดแล้วนะครับเด็กน้อยอยู่บ้านกัน จุดตะโพกแล้ว แม่นี้ก็เป็นแม่ที่เขาอยู่ในคอกนะครับ ไม่ค่อยทำอะไรตามเพื่อนนะครับ มาช้ากว่าเพื่อนนะครับ แต่ก็กินยาแก้ไม่ค่อยได้นะครับเจ็บแขว วัวน้อยจะเป็นน้ำตานะครับมันสังเกตดูวัวน้อยน้ำตาจะไหลนะครับ นี่ไม่กินนม ตัวอื่นยังไงนะเขาเตะมึงตัว นี่ วัวน้อยน้ำตาไหลนะครับ น้ำตาไหลเพราะว่าแมลงวันตอมนะครับ แมลงวันตอมตาก็เลยเป็นตาไหลนะ บ่ขาวจักเทียนะครับจักว่าดำมั้ยยัง หน้าตาคอบ่ขาวจักเทีย นะครับวันอาทิตย์นะครับก็ประมาณนี้นะครับ กลัวก็ตัวใดเก่งกะหาศาสตร์มู่ เดี๋ยวมาดู เขาเรียกอะไรนะ ดูผลงาน น่าจะกินนานอยู่นะครับวันนี้เพราะว่าหญ้าเดิมแต่ว่าแตกต่างที่ ตัดจำเงานะครับก็เลยเป็นแบบ เลือกๆในจังน้อย ก็งงๆในจังน้อยว่าเมียงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการลงแปลงใหม่แล้วนะครับลงแปลง พาเดินไปดูข้างล่างนะครับ พร้อมกับนี่ เราก็ ให้แทะเล็มไม้แล้วนะครับแทะเล็ม ช่วงหน้าฝนก็แมลงวันนะแมลงวันเยอะ แทะเล็มนะครับ ปล่อยแปลงแทะเล็ม ใหม่นะครับเอาเป็นแปลง ลงมาแปลงหญ้าแปลง มันมาเลนะครับ เพิ่มเติมนะครับแปลงข้างบนนั้นเรากักไว้แล้วนะครับย้ายมาแปลงข้าง ล่างตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นหญ้ามันมาเลนะครับวันนี้ มันมาเลหลังจากโดนน้ำท่วมไปนะท่วมนานเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้ตัดนะครับไม่รู้ว่ามันจะ กินไหมครับนะเพราะว่าแห้งแล้วนะครับแห้งรอบนี้แห้งนะครับมันมาเลรอบนี้แห้ง นี่นะครับ แปลงหญ้ามันมาเลผมเปิดประตูให้มันเข้าตรงนี้นะ รอบนี้แห้งนะครับ ยาวลงไปถึงตรงนู้นนะครับ รอบนี้แห้งแล้วก็ยาวลงไปถึงตรงนู้น ก็ เนี่ยแล้วก็หญ้าหวายนะครับหน้าวันนี้น่าจะอิ่มนะครับอิ่มจุกนะครับวันนี้ เปิดแปลงใหม่นะครับ ส่วนแปลงนี้ก็รอก่อนนะครับรอตัดนะครับ ตัดข้างล่างเสร็จก่อนนะครับ หญ้าไม่ค่อยสวยนะครับหญ้าไม่ได้ตัดแต่งตอแล้วก็หญ้าเดิมมันอยู่ข้างล่างนะครับเป็นแบบ แห้งอยู่ข้างล่างนะครับเหมือนกับหญ้าเรา หญ้าตอเก่ามันตายแล้วก็แทงตอใหม่มาอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยหนาแล้วก็ เป็นปัญหาตรง เขาเรียกอะไรนะ ตรงข้างล่างมันเป็นขี้ฝอยนะครับจะเป็นหญ้าแห้งไปเลยนะครับเนี่ย หญ้ามันจะเป็นหญ้าแห้งข้างล่างจะเป็นหญ้าแห้งไปเลยนะครับต้องได้ตัดออกนะครับตัดออกเคลียร์ พื้นดินนะครับเคลียร์พื้นดิน เพราะว่ามันเกิดจากเอฟเฟกต์จากน้ำท่วมนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดจากน้ำท่วมเหงานะครับ ตรงไหนชิดดินก็ มันก็สิเขาเอิ้นนี่ยังอะหม่องไหนชิดดินมันก็สิ ท่วมโดนเงาซุ่มโดนแล้วก็มันก็ดำมันก็เป็นกินอับเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องได้ตัดนะครับเดี๋ยวประมาณอีก2 อาทิตย์อาทิตย์กว่า2 อาทิตย์ได้ตัดนะครับ ประมาณนี้นะ ผมก็มาเตรียมที่ช็อตไว้นะครับ เมื่อวานผมก็เนี่ยฝั่งนี้ผมก็เนี่ยมาลงนะครับเนี่ย3 กระสอบนะครับปุ๋ยขี้หมูนะขี้หมู3 กระสอบ ก็ลงไปแล้ว ก็ น้ำยังมีนะครับน้ำยังมีขังอยู่นะครับเนี่ยน้ำยังมีท่วมขังแจ๊ะๆอยู่นะครับคือยังไม่แห้งนะครับฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งโน้นลงได้หมดแล้วนะครับลงได้แล้ว ก็เลยต้องรีบเคลียร์ออกนะครับถ้าเป็นเครื่องสะพายบ่านะเครื่องตัดสะพายบ่าเราสามารถตัดข้างบนได้นะครับตัดสอยอย่างเทิงได้แต่ว่าเป็นเครื่องที่ เครื่องยังเกาะเครื่องเดินตามของผมนะผมก็เลยอยากให้มันตัดชิดดินเลยนะครับกินไม่กินไม่เป็นไรนะครับ ทั้งวันหนึ่งกินหมดก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆทยอยแบบเล่มกินนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกก็รอดูก่อนนะครับว่าจะกินดีหรือเปล่า เพราะว่าทั้งพร้อมทั้งเปิดแปลงใหม่ด้วยนะครับ เปิดแปลงแทะเล็มใหม่ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับลาไปกับแปลงหญ้า ไหนนะครับผมสวัสดีครับ